ช่วงนั้นก็คิดอยากจะช่วยเหลือผู้ปกครองอย่างเดียวว่าให้เขาหาลูกเขาให้เจอก็ไปตามหาทุกจุดที่เราคิดว่าเด็กจะรอดชีวิต ทุกจุดที่เป็น โรงแรมที่เด็กฝึกงาน พอ 3-4 วันเราก็ต้องไปหาตามวัด ที่เขาเอาศพมากองไว้เป็นพันๆนะคะ แต่เราเจอเพียงแค่6 ศพ ก็รู้สึกผิด รู้สึกมีความรู้สึกผิด มาตลอด ทุกคนก็พยายามบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดมันเป็น ภัยธรรมชาติ
การสูญเสียลูกศิษย์ระหว่างฝึกปฏิบัติงานในโรงแรมจากภัยพิบัติสึนามิเมื่อปี 2547 ทำให้ครูประทิน เลี่ยนจำรูญ ครูผู้สอนวิชาการตลาดวิทยาลัยเทคนิคพังงาตั้งใจทุ่มเทชีวิตทุกขณะจิตให้กับลูกศิษย์ทุกคนมากกว่าชีวิตความเป็นครูที่ผ่านมา
ก็โชคดีว่าเราหนีกันทันนะครับหนีโดยแบบที่ไม่รู้เรื่องแล้วว่าเราหนีอะไรกันณตอนนั้นนะครับแล้วว่าเราไม่รู้จักคำว่าสึนามิหรอกครับทุกอย่างมันราบเป็นราบเรียบหมดเลย ครูคนแรกที่มาหาผม นะครับคือครูประทินเธอไม่ต้องกลัวเดี๋ยวครูจะให้เธอเรียนจนจบณวันที่ครูมาวันนั้นนะครูขนเสื้อผ้านักเรียน มาแล้วเธอได้เรียนแน่นอนอภิชาติอาจารย์ก็ล้วงเงินให้ผมมาอีก 3,000 ซึ่งเป็นเงิน 3,000 อาจจะเป็น 3,000 ตั้งต้นสำหรับครอบครัวผมณเวลานั้นเลยก็ไม่เชื่อว่าตัวเองจะได้กลับไปเรียนอันนี้คือสิ่งที่ ได้รับโอกาสจากครูประทินเหมือนมาชุบชีวิตผมอะ
บางพลัดเนี่ย เป็นหมู่บ้านที่กันดารและยากจนที่สุดของจังหวัดพังงาหลังจากสึนามิไม่มีอาชีพวันเอา50 บาทก็ไม่ได้ที่7สึนามิพอที่8เริ่มทำโฮมสเตย์แต่ทำไม่เป็นพอที่9ลูกสาวได้ไปเรียนด้วยอาจารย์ประทิน
ฉันต้องได้ความรู้ฉันต้องเอากลับมาพัฒนาหมู่บ้านของฉันมาเลี้ยงครอบครัวฉันให้ได้ความคิดอะค่ะวุฒิปวสค่ะสาขาการตลาดคนอื่นเขาเรียน2 ปีแต่นี่เรียน4 ปีอะค่ะ
พวกวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อะไรเนี่ยเราให้เขาคำนวณได้ในการทำอะไรบัญชีครัวเรือนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนวิชาอื่นเราก็ใช้วิธีการเทียบโอนบอกไปสอนเขาถึงบ้านไปสอนการทำบัญชีครัวเรือนไปสอนเรื่องของการตลาดไปสอนเรื่องการประชาสัมพันธ์เรื่องของอะไรเนี่ยจากอาลีที่เมื่อก่อนเนี่ยพูดไม่เป็น ไม่กล้าเข้าหน้าคนพอได้ผ่านการเรียนไปอารีนี่พูดคล่องมาก
ถ้าคนไหนที่ลำบากถ้าน้องไม่มีงานทำตอนนี้พี่มาทำธุรกิจแล้วน้องมาทำงานที่ร้านพี่ได้เลยพี่ให้วันละ300 บาทให้มีอาหารให้3 มื้อเมื่อก่อนไม่เคยคิดอะค่ะเพราะอาจารย์ประทินบอกว่าถ้าน้องสบายแล้วน้องอย่าลืมคนข้างหลังที่เขาลำบากกว่าอาจารย์บางทีไม่ได้พูดเป็นเชิงประจักษ์อะอาจารย์ทำให้ดูอะค่ะ
คือตั้งเป้าหมายอย่างเดียวว่าอยากเป็นครูเมื่ออยากเป็นครูเราก็ต้องเป็นครูก็ช่วยให้คนคนหนึ่งเนี่ยประสบความสำเร็จได้อะคนคนหนึ่งเนี่ยมีหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือหน้าที่ครู
นิยามความเป็นครูที่ไม่เคยเปลี่ยนไปตลอดระยะเวลากว่า 30 ปีของครูประทิน เลี่ยนจำรูญได้ถ่ายทอดมาถึงลูกศิษย์รุ่นสู่รุ่น ด้วยสิ่งที่ทุกคนพูดตรงกันคือครูพาทำและครูทำเป็นแบบอย่าง
ส่วนใหญ่จะเป็นลงพื้นที่เกาะพร้อมกับครูประทินก็ประมาณ 2-3 ครั้งค่ะวันนี้เดี๋ยวจะมีบ้านเด็กปวช.อีกประมาณ 2-3 หลังค่ะ เห็นความพยายามความตั้งใจของตั้งแต่แรกที่แบบฉันต้องพาเด็กคนนี้มาเรียนให้ได้อย่างเงี้ยค่ะพยายามที่จะพูดคุยกับผู้ปกครองพยายามที่จะสื่อสารให้เด็กเข้าใจว่าสิ่งที่เขาต้องไปเจอเป็นยังไง
เราต้องการ ช่วยคนมากกว่า คือไม่ได้มองว่าเรานี่เขาเป็นนักเรียนนะแต่เราต้องการช่วยเหลือคนคนหนึ่ง
รู้สึก ภูมิใจก่อนเลยเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นลูกศิษย์เขามาก่อน ก็จะภูมิใจในตัวครูมากแล้วก็ภูมิใจที่วันนี้ เขาชวนเรากลับมาทำตรงเนี้ยเพื่อสังคมครูอีกหลายคนก็คงเป็นแบบเราเมื่อก่อนที่ไม่คิดว่า เราต้องลงมาหาเด็กเองคิดว่าเด็กต้องเดินเข้าหาระบบการศึกษาเท่านั้น
สำหรับผมเนี่ย มันเพิ่มมาในเรื่องของ การดูแลเอาใจใส่เด็กมากขึ้นการดูแลติดตาม แล้วก็ความพยายามที่อยากจะเห็นเด็กคนหนึ่งประสบความสำเร็จมันมีมากกว่าเดิม
วันนี้เราก็มานำเสนอหัวข้อโครงงานเรื่อง เทียนหอมนวดสปาจากเมล็ดลูกจันทร์ค่ะ
โครงงานของผมนะครับก็ชื่อว่าขนุนอ่อนอบน้ำผึ้งครับ
น้ำยาบ้วนปากจาก สมุนไพรครับ
ชื่อโครงงานน้ำสลัดจากผักน้ำค่ะ
โครงงานของกลุ่มหนูเป็นโครงงานเทียนหอมจากเปลือกส้มโอค่ะ
ด้วยความเชื่อที่ว่าโครงงานวิทยาศาสตร์และการทำแผนธุรกิจจะช่วยทำให้เด็กสามารถพัฒนาศักยภาพได้มากกว่าที่คิดโดยครูต้องเป็นผู้ช่วยเปลี่ยนชีวิตลูกศิษย์ ครูประทิน เลี่ยนจำรูญจึงเป็นผู้สร้างแบบอย่างของกระบวนการจัดการเรียนรู้ โครงงานฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รวมทั้งการดูแลช่วยเหลือนักเรียนแบบไม่ทิ้งใคร โดยเฉพาะเด็กขาดโอกาสที่ไม่เท่าเทียมผู้อื่น ในฐานะหัวหน้าโครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงของวิทยาลัยเทคนิคพังงา
ท่านเข้าใจเด็กไม่ใช่เป็นครูอาจารย์เป็นเหมือนกับเป็นพี่เป็นแม่เป็นอะไรพวกนี้เป็นคนที่ให้เป็นกันเองกับเด็ก ให้เด็กไว้วางใจว่ากล้าที่จะคิดกล้าที่จะพูดกล้าที่แสดงออกกับครูครูประทินก็สามารถจะแก้ปัญหาตรงจุดได้
ความยากก็คือการที่ต้อง ดูแลนักเรียน 24 ชั่วโมงจากเด็กจนแล้วเข้ามามีโอกาสได้พัฒนาเปลี่ยนแปลงชีวิต ปัญหาของครอบครัวเนี่ยปัญหาการทำร้ายร่างกาย ปัญหาเรื่องของสุขภาพ ปัญหาโน่นนี่นั่นนี่มาอยู่ที่อาจารย์ประทินหมดเลย
ก็ ไม่เข้าเรียน เพราะคิดว่า ไม่เก่ง เรียนไปก็แค่งั้น ครูที่จะมาดูแลเรา ยิ่งถ้าเราเกเรหรือเราเรียนไม่เก่งอ่ะ มันน้อยนะคะ ที่จะมีใครมาสนใจ หรือผลักดันเรา เข็นเราให้เราเก่ง พูดได้เต็มปากเลยว่าดำรงชีวิตอยู่ทุกวันนี้ค่ะ เดินตามแบบของครูประทินเลย สิ่งไหนที่ปุ้มแบ่งปันได้ ปุ้มยินดีที่จะแบ่งปัน
คือสอนเด็กดีให้เป็นเด็กดีเนี่ยมันทำง่าย สอนเด็กเก่งให้เป็นเด็กเก่งมันก็ง่าย แต่ถ้าเราสอนเด็กที่ไม่ดีให้เป็นคนดีได้เนี่ย อันนี้คือครูเราต้องเปลี่ยน ชีวิตเขาให้ได้
ด้วยความรักความผูกพันต่อการเป็นครูอาชีวศึกษา ครูประทิน เลี่ยนจำรูญจึงทุ่มเทแรงกายแรงใจ รวมทั้งความสามารถ โดยหวังให้ลูกศิษย์ได้มีอนาคตที่ก้าวไกล เป็นคนคุณภาพที่ช่วยยกระดับวงการศึกษาสายอาชีพ และเป็นผู้ให้ต่อแก่สังคมตลอดไป
เขาประสบความสำเร็จเขาไปช่วยคนอื่นอันนี้คือสิ่งที่เราได้รับ เป็นผลพวงของสิ่งที่เราสอนเข้ามาตรงนั้นน่ะก็ถือว่าเป็นความ ภูมิใจมากกว่า